จังหวัดลพบุรีรณรงค์ลพบุรีสวมหมวกนิรภัยสร้างความปลอดภัยในการขับขี่เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2565 เวลา 9 นาฬิกานายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ภายใต้ชื่อการรณรงค์ว่าลพบุรีสวมหมวกนิรภัยสร้างความปลอดภัยทุกการขับขี่
เองก็ได้จากไป สาเหตุหนึ่งก็มาเกิดมาจากอุบัติเหตุบนท้องถนน และสิ่งสำคัญประการหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของวินัยจราจรและก็จิตสำนึก ในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยนี่ก็เป็นสาเหตุ
บุรีได้มอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลพบุรี จัดทำโครงการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ภายใต้ชื่อการรณรงค์ว่า ลพบุรีสวมหมวกนิรภัยสร้างความปลอดภัยทุกการขับขี่ขึ้น
โดยมีการร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงระหว่างส่วนราชการและสถานศึกษาในจังหวัดลพบุรีรวม 15 แห่งเพื่อให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างและนักเรียนนักศึกษาเป็นต้นแบบในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งในการขับขี่รถจักรยานยนต์และประกาศให้การใช้หมวกนิรภัยเป็นวาระจังหวัดลพบุรีและรับมอบหมวกนิรภัยจากหน่วยงานและภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวน 250 ใบและส่งมอบให้กับสถานบันการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 4 แห่งโดยนายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้ร่วมปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์การสวมหมวกนิรภัย 100% ภายใต้ชื่อการรณรงค์ลพบุรีสวมหมวกนิรภัยสร้างความปลอดภัยทุกประการในการขับขี่ ในเขตอำเภอเมืองลพบุรีเพื่อปลุกจิตสำนึกและกระตุ้นเตือนให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ได้เกิดความตระหนักในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งในการขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งหมวกนิรภัยจะช่วยลดความรุนแรงจากการบาดเจ็บบริเวณศีรษะเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ในการรณรงค์การสวมหมวกนิรภัยต้นแบบของบุคลากรนักเรียนนักศึกษาในหน่วยงานภาครัฐและภาคสถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอีกด้วยนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีภาพข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน